เอาล่ะ ทีนี้ก็ใช้เงิน นำทางออกจากคุกด้วยการขอติดทันบน โอ้ยโอ้โห โอ้ยปวดท้องโอ้ยเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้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  อืม เออ เออช่วยด้วยผมใครก็ได้ช่วยผมด้วย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเออเออ
คุณเป็นไส้ติ่งอักเสบค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ
เออเออเออ เออ
รักษาไม่ยากหรอกค่ะ
เออ เออ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คุณหมอ ผมรู้สึกตัวแล้วเหรอ
รู้สึกตัวแล้วเหรอใช้เวลาไม่นานหรอกไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ พยาบาลไปไหนกันหมดอะครับทำไมคุณอยู่คนเดียว ทำไมอยู่คนเดียวอะครับ
เฮ้อบอกแล้วไงว่าไม่ต้องกังวล
เออ นี่เดี๋ยวนี่หมอ จะผ่าตัดอะไรครับเนี่ย
พูดมากไปแล้วนะ
เออ อืม โอ้ โอ้
ทำไมพูดมากจังเลย รู้หรือยังว่าผมผ่าตัดอะไร คุณรู้อยู่แล้วฮะ
นี่คุณ
ไม่ต้องห่วงนะจะทำให้สวยๆเลย อืม นี่คืออุปกรณ์อันงดงามที่ทำโดยช่างชาวเยอรมันสวยใช่ไหมล่ะ ผมจะทำให้ของคุณออกมาสวย สวยปิ๊งเลยนะฮะ
<laughs>